ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Energy เลิศมาก
วันนี้ ธันเดอร์โดมอบอุ่นมาก
7 8 9 Let's go สวัสดีครับพวกเราได้
You trigger my trap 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 you ระวังเอาไว้เลย I won't trick you ก็แค่เป็นเกมหัวใจ
คิดถึงไดซ์ไหมครับ
จะบอกว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นมากๆเลยเนาะ จริงๆ วันนี้ก็เป็นเรียกว่าความฝันของพวกเราหลาย ๆ คน วันหนึ่งก็อยากจะเป็นศิลปินที่มายืนบนคอนเสิร์ตตัวเอง แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ทุก ๆ คน
กำลังใจจากทุกคนเนี่ยสำคัญกับเด็กทั้ง 10 คนนี้มากๆนะครับ ขอบคุณที่แบบว่าคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยอยู่ข้างๆเจแล้วก็เพื่อนๆมาเสมอนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
เอาจริงมันเป็นเพราะว่าทุกคนในที่นี้เลยครับผมที่ทำให้แบบว่าคอนเสิร์ตนี้เกิดมาได้ ก็หลังจากนี้ไม่ว่าจะอนาคตจะเป็นยังไงอะเนาะแต่ชีสก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กที่คอยพัฒนาตัวเองแล้วก็คอยน่ารักกับทุกๆคนตลอดไปนะครับผม
ไม่ว่าฉันจะฟังเพลงไหนอยากแชร์เพลงรักทุกเพลงให้เธอ อยากให้เธอได้รู้นี่เพลงของเธอ เธอคงไม่ทันคิดว่าในทุก playlist มีคนที่ฟังแล้วคิดถึงแต่เธอ
We are so happy to have you here. Let's have fun tonight.
ถ้า understand แล้ว
Billion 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 oh billionaire จะกี่พันล้านเดียวฉันขอแค่มีเธอ Billion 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 oh billionaire แค่มีเธอ all day all night ก็โคตรจะ worth a billion
The First Concert The Mystic Roll Presented by Gangnam Clinic.